สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆเข้ามาในสวนมะละกออีกครั้งครับ คลิปนี้ จะเป็นอะไร มาติดตามชมครับ เรื่องราวต่างๆการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการเกษตรลุงบุญจะทำอะไรต่อในสวนมะละกอครับ มาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับวันนี้ หลังจากเข้ามาในสวนมะละกอนะครับ ก็ เมื่อวานก็ มาทำการปลูกกล้วยนะครับเป็นกล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วยหอม นี่ครับ มาปลูกเอาไว้ นี่นะครับ เป็นกล้วยหอมหอมทองนะครับ ก็เมื่อปลูกเสร็จนะครับ มีทั้งมะละกอ มีทั้งกล้วยหอม นี่ครับ เตรียมการ ถากหญ้าไว้นะครับ ถากหญ้าไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ห่างกันประมาณสัก สามเมตรนะครับห่างประมาณสามเมตร ลุงบุญเตรียมไว้ เพื่อ ทำการปลูกยางพาราครับ นี่ครับ ทำการปลูกยางพารา ถามว่าทำไมไม่ขุดหลุมนะครับแค่ถากหญ้าไว้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ แค่ถากหญ้าไว้อย่างเดียว นี่ครับ ก็ลุงบุญคิดว่า จะไปเอา ต้นกล้านะครับต้นกล้าอ่อนๆของยางพารานะครับ เอามาปลูกเอาไว้นะครับ จะไปเอาต้นกล้ายางพาราอ่อนๆนะครับ ที่หอก นำมาปลูกเอาไว้ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ จะไปเอา ต้นกล้ายางพาราแบบนี้นะครับเป็นต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้แหละครับ นำมาปลูกนะครับเดี๋ยวลุงบุญจะทำการ ปลูกให้ดูนะครับ นี่ครับก็แค่เอาไม้นะครับ กดลงไปนะครับ ห่างกันก็ประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งคืบ กดลงไปไม่ลึกนะครับ ประมาณสัก สองถึงสามนิ้วนะครับนี่ครับนำต้นกล้าแบบนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ ใส่ลงไป นี่ครับ เมื่อใส่เสร็จนะครับเมื่อใส่เสร็จ ก็เอาเอาดินนะครับเขี่ยดินกลบลงไปแล้วก็ ดันดันดินลงไปนะครับ เพื่อต้องการให้ โคนเขาแน่นนะครับแค่นี้ครับเสร็จนะครับ ปลูกให้มากนะครับ ยางพาราแบบนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ เจ็ดถึงแปดเดือน ต้นกล้านี้ก็ จะโตประมาณสักนิ้วโป้งนะครับ ก็จะมาทำการ ติดตานะครับทำการติดตายางพารานะครับ ก็ลุงบุญก็จะเสนอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับวิธีการติดตั้งติดตายางพารานะครับอีกครั้งนะครับ นี่ครับปลูกไว้แบบนี้นะครับไม่ยากครับ ลุงบุญยังไม่ได้ทำให้ปลายเขาแหลมนะครับ เลยกดยากไปหน่อยนะครับ นี่ครับ แค่ใส่ลงไปนะครับ หลุมละสองต้นนะครับแล้วก็ใช้ดินนะครับ กดลงไปนะครับเพื่อให้โคนเขาแน่นครับ ยางพารานะครับติดให้มากนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้แบบนี้ครับประหยัดครับ ต้นทุนก็ไม่เยอะนะครับต้นทุนไม่เยอะ เมื่อถึงครบ แปดเดือนหรือว่าหนึ่งปีนะครับส่วนมากก็อยู่ที่แปดเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะติดตาได้นะครับ ก็ ลุงบุญ เป็นเกษตรกรนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างครับเรียนรู้ทำเองครับ ติดตายางก็ ทำได้ครับติดตายางก็ทำได้ จะพาเพื่อนๆลงแปลงเกษตรกันนะครับ เป็นเกษตรแบบ บ้านๆนะครับทุนน้อย ต้นทุนน้อย จะได้ผลผลิตดีนะครับ เพราะว่า ยางแบบนี้นะครับ ตอนถอนมาอาจจะมีรากขาดนะครับ แต่ต้นเขายังเล็กนะครับ เป็นยางพารานะครับเขาก็จะแตกรากขึ้นมาใหม่รากแก้วก็จะลงไปลึกนะครับ รากแก้วก็จะลงไปลึกเมื่อต้นเขาโตประมาณนี้เลยครับ นี่ครับประมาณไม้ที่กดนี่แหละครับ ก็จะทำการติดตาอีกครั้งครับ รากของเขาก็จะ สมบูรณ์แบบนะครับ ลงไปลึกมากก็เมื่อเราทำการกรีดนะครับเมื่อโตขึ้น จะทำให้ได้น้ำยางเยอะนะครับ จะทำให้ได้น้ำยางเยอะ สำคัญ ช่วงนี้ครับ คือเศรษฐกิจแบบนี้ครับ เน้นการประหยัดนะครับ นี่ครับจะปลูกไว้แบบนี้นะครับ จะปลูกไว้แบบนี้ ก็เพื่อนๆก็ สามารถที่จะหา ต้นกล้ายางพาราอ่อนๆแบบนี้ได้ แถวๆบ้านนะครับมีเยอะนะครับนี่ครับ ก็ปลูกเอาไว้ ของลุงบุญก็มีอยู่ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณสองไร่ครับ ก็ปลูก โดยไม่นับว่าจะได้กี่ต้นนะครับ แค่ห่างกันเพียงสามเมตร ต่อต้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับ ปลูกไว้แบบนี้เมื่อเรารดน้ำมะละกอนะครับน้ำก็จะ ออกมาที่ โคนต้นยางพาราอ่อนด้วยนะครับพอจะทำให้ติดทุกต้นนะครับเมื่อกล้วยโตขึ้น ก็จะมีผลผลิตตอนนี้มะละกอ กำลังจะเติบโตนะครับก็จะให้ลมเฮาแก่ยางพาราที่เราปลูกนี่แหละครับ เขาก็จะโตไวขึ้นมาเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยให้กับ มะละกอ ทุกครั้งยางพาราก็จะ ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ หนึ่งปี บุญประมาณไว้ประมาณว่าสัก แปดเดือนถึงหนึ่งปียางก็จะติดตาได้นะครับจะติดตาได้มะละกอก็คงจะสูงขึ้นไป ก็ ประมาณหนึ่งปีมะละกอสูงขึ้นไปเยอะนะครับเมื่อติดตาแล้วก็ตัดต้น ก็ กว่า ยางพาราจะสูงขึ้นไปได้อ่า เลยศีรษะนะครับหรือว่าเลยหัวนะครับ มะละกอของเราก็จะน่าจะอยู่ที่สอง เมตรกว่าๆแล้วแหละครับ ก็ จะทำให้ยางพาราเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าได้ลมเฮาได้ปุ๋ยได้น้ำจากการให้น้ำมะละกอไปด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นการวางแผนการทำการเกษตรนะครับแบบบ้านๆ ก็เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ แนวความคิดของลุงบุญแนวนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าน่าจะนำไป สานต่อหรือไม่หรือว่าเป็นอย่างไรก็ให้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆครับ คอมเมนต์กันเข้ามา อาจจะดูเหมือนว่า ถ้า พูดตรงๆนะครับ คนที่มีตังหน่อยก็อาจจะ คิดว่าตานีนะครับหรือว่าขี้เหนียวแต่จริงๆไม่นะครับนี่เป็นการประหยัดนะครับ เป็นการประหยัดที่ได้คุณภาพนะครับ เป็นการประหยัดที่ได้คุณภาพ แต่สำคัญครับเพื่อนๆครับ การทำแบบนี้ ต้องทำการติดตาเองเป็นด้วยนะครับ ต้องทำการติดตาเองเป็นด้วยนะครับ ลุงบุญก็เคย ศึกษาเคยเล่าเรียนเกี่ยวกับ การเกษตรมาด้วยครับการเลี้ยงสัตว์การ ตอนกิ่งการติดตา ยางพารา การตอนกิ่ง มะนาวต่างๆนะครับ ก็เป็นเกษตรกรก็ต้องหมั่นเรียนรู้ศึกษานะครับ นี่เป็นแนวความคิดของลุงบุญครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นใน ที่น้อยๆที่เราเคยทำเนี่ยครับที่เราได้ทำเนี่ยครับมันจะ มาพร้อมๆกันนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแบบอย่างนะครับ นำมาเสนอแก่เพื่อนๆเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับ ในแนวคิด ของลุงบุญ เกษตรกรแบบบ้านๆนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นำเพื่อนๆมาเสนอเกี่ยวกับการ ทำสวนการเกษตร ไปพร้อมๆกันหลายๆสิ่งหลายอย่าง นำมา ถึง ความสำเร็จในวันข้างหน้าครับ นำเพื่อนๆมาดูการปลูกยางพาราด้วยต้นกล้าอ่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ เริ่มที่จะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เช้าๆครับลงแปลงมา วันนี้คลิปนี้ก็คงจะต้องมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ